อุ้ยดอกนี้เต็มคาราเบลไหม สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ วันนี้เราย้ายค่ายนะ ย้ายมา PP นะ โอ้โห ก็เบ็ด10แล้วกันนะ ไปซื้อเลยแล้วกันทุนมา 2,000 นะซื้อ 1,000 อ่ะถ้าขาดทุนจะได้เก็บไว้เล่นปั่นเองนะหมุนเองนะ เบ็ด10ดูว่ายังไงนะเมื่อวาน โอ้โหหมาของ PG นะ วายแบบติดค้าง ไหลกิ้ง ไปกันที่15แล้วกันนะ15หมุนนะ หมา PG ทำเราเจ็บนะวันนี้ผมมาเอาคืนกับหมา PP หรือจะโดนกัดเหมือนเดิมนะ ซื้อไป 1,000 ดูดิ ใจยังไงนะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามนะจ๊ะเดี๋ยวลืมบอกนะ พูดคุยกันได้นะอยากดูเกมอะไรนะช่วงนี้ผมตันๆนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะเจ็บเหมือนกันนะ98อ่ะ พอบ่นว่าเจ็บ โอเค ก็เจ็บไม่เยอะแล้วนะ น่าสนใจ เกมนี้น่าสนใจน่าจะซื้ออีกนะ อยากลองนะ โอ้โห ขาดทุนแล้วมั้ง อย่างน้อยเอาเท่าทุนก็พอ ไม่ได้15หมุนเราขาดทุนไป38นะจ๊ะ ซื้ออีกสักที แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เป็น7หมุนนะเพื่อนๆ โอ้ถ้าวายล็อกแบบนี้นะถ้า วายแบบติดค้างเลย12นะ โอเค อย่างเงี้ยแตกทุกไม้ค่อยชั่ว แต่จะนำจ่ายเราดีหรือเปล่านะ โอ้โห นำจ่ายไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เนี่ยดู ไอตัวคูณแพงไปอยู่แถว4ไงเพื่อนๆเหมือนจะขาดทุนนะ ดูตั้งนาน โอ้ยถ้าตัวนี้ขยับไปอยู่แถว3นะสวยกิ๊บพูดเลยผมพูดเลย เจ็บดีครับ เอาอีกเอาอีก ยังมีทุน อ่ะซื้อ3ไม้เลยนะ ไม้ ผมอยากได้ล็อกอ่ะลองล็อกอีกสักที ล็อกแถว3โอ้โห อ่ะโอเคล็อกแถว2แถว3อุ้ยดอกนี้เต็มคาราเบลไหม โอ้151เป็น10แถวแรกมานะสวยเลยอ่ะ ไม่ขาดทุนแล้วนะ1,044แต่เขาล็อกวายเราค่อนข้างสวยนะ ตอนนี้เรากำไรอยู่300นะ ซื้ออีกสักดอกแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพอแล้วนะสำหรับวันนี้นะ อ่ะ ไปกับ7หมุนเนี่ยอ่ะ ล็อกแถว3ล็อกแถว2แถว3แตกทุกไม้แล้วทีนี้อยู่ที่ว่าจะนำจ่ายเราเท่าไหร่นะ โอ้โหนำจ่ายน้อยจัดเลยอ่ะ ไงเรากลับมาขาดทุนวะ โอ้ยขาดทุนอยู่40กว่าบาท เอาไม่ขาดทุนแล้วเอา โอ้โห ดูวันนี้ได้นั่งนานเพื่อนๆว่าไง ซื้ออีกสักทีไปเสี่ยงไงนะเสี่ยงแล้วนะ ได้ก็พอนะ เสียก็พอแล้วนะ อ่ะไปล็อกอีกสักทีอ่ะ ล็อกสวยๆหน่อยนะ โอ้แถว2แถว3เขาล็อกสวยตลอดเลยนะแต่ไม่ค่อยนำจ่ายเอานะ ล็อกสวยนะแต่ตัวหลังมันนำจ่ายเราไม่ดีนะดูเพื่อนๆดู เหมือนจะเจ็บ เหมือนจะเจ็บหนักจริงๆแล้วนะ โอ้โห หมาสองค่ายทำเจ็บสองทีเลยนะ PG และ PP หรือดวงผมไม่ดีวะเนี่ย โอ้โห อ่ะ จะเหลือกลับนะ343ถ้าไม่ได้อะไรนะ ไป15ว่ะทีสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวพอแล้วนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ยวายออกผิดที่ เนี่ยวายมาออกแถวหลังหมดเลยนะ โอ้โอ้โด โอ้โน อ่ะโอเคไม้นี้โอเคสวย แต่ก็นำจ่ายน้อยอยู่ดีนะ208 บาท อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ล็อกแถว3 24ไปล็อกแถว4อ่ะแถว3แถว4แถว5ไม่นำจ่าย โอ้ ขอตัวดีกว่านะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ขอตัวก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย